พูดมันแข็งก่อน
ในพื้นที่ที่พี่ดูแลอะค่ะปลูกทุเรียนมากน้อยเพียงไหนแบบกี่ไร่ประมาณกี่ไร่ได้ค่ะพื้นที่ที่ปลูก
ในพื้นที่ก็ประมาณ30-40ไร่ได้ค่ะ
โอ้30-40ไร่นะคะ การปลูกทุเรียนในพื้นที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงคะในช่วง5 ปีที่ผ่านมา
น่าเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
น่าจะเพิ่มขึ้น
ฉันมาเขาก็โปกเลียนถูกนะเรา
ค่ะใช่
อืม
ปัจจัยทางธรรมชาติที่แบบเอื้อต่อการปลูกทุเรียนในพื้นที่
ปัจจัยธรรมชาติใช่ไหมคะก็น่าจะเป็น
ค่ะ
สภาพอากาศ
อืมค่ะ
ต้องเป็นอากาศประมาณไหนได้
แต่มันน่าจะมีในช่วงของอาจจะฝนตก
อืม
ของฤดูอะค่ะอาจจะทำให้ สภาพอากาศ แบบดินชุ่มชื้นสามารถปลูกทุเรียนได้
อืม สายพันธุ์ทุเรียนที่นิยมปลูกในพื้นที่เนี่ยอะไรมากที่สุด
เนี่ย ของกวางอ่ะ
ส่วนมากจะเป็นหมอนทอง
หมอนทอง
ทุเรียนหมอนทองค่ะ
พันธุ์ทุเรียนที่ขึ้นชื่อของที่นี่คือพันธุ์อะไร หมอนทองอะค่ะ
ก็ใช่ค่ะก็น่าจะหมอนทอง
หมอนทอง
กินร้อยว่าไปค่ะ มีการนำเทคโนโลยีหรือวิธีการใหม่ๆมาปรับใช้ไหมคะ
ในการปลูกทุเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเป็น พวก ที่ฉีดยาทุเรียนนะคะก็น่าจะเป็น
อ๋อ
เขาอาจจะมีเครื่องมือ นั่นไหมทันสมัยคืนใช่ค่ะ
ทันสมัยเกิน มีการนำเทคนิคโบราณมาประยุกต์ใช้รวมกับสมัยใหม่ไหมคะ มันออกมาประสานกันเหล็กนูน
เด็กหนูเขาทำมันผือตั้งแต่ตอนนี้
คือวิธีของแต่ก่อนกับสมัยนี้
เมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนกับสมัยนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อาจจะเป็นดินไหมคะ อาจจะเป็นดินนะคะอาจจะเอาดิน
การยื่นฟ้า
ที่ผสมปุ๋ยอะค่ะมาผสมกับดินในพื้นที่
อ๋อค่ะ เข้าไป
หน่วยงานท้องถิ่นมีโครงการหรือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนพันธุ์พืชมั้งคะ
ตอนนี้ยังไม่เคยเห็นของที่เนี่ยเข้ามาช่วยนะคะเกี่ยวกับการปลูกทุเรียน
ค่ะแล้วก็มีการจัดฝึกอบรมหรือกิจการส่งเสริมการปลูกทุเรียนการขายทุเรียนพันธุ์พืชมั้งคะ
ท้องถิ่นเข้ามาช่วยใช่ไหมน่าจะยัง ไม่เคยมีเหมือนกัน
มีกิจกรรมแบบ
ไม่แบบว่าแบบกิจกรรมแบบ
ไปอบรม
มันมี หน่วยงานแบบเข้ามาอบรมและแบบเนี้ยค่ะมีไหมคะ
นานที่ปลูกเกษตรราคามัน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ค่ะมีเกษตรมี
เกษตร
ของเกษตรเข้า มาพูดคุยฟังเนี่ยค่ะ
เรื่องการปลูกทุเรียนนี่
การ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการส่งเสริมการขายหรือการช่วยหาตลาดให้เกษตรพันธุ์พืชมั้งคะ
ก็จะมี
ร้านเรื่อยมากไม่กล้าจะมาเองในการตลาดก็มาให้อีกมาเอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแม่ค้าเขาก็จะเข้ามาในพื้นที่แล้วก็มาดู
อืม
การตลาดของเขาเองอะค่ะ
ที่แบบ แล้วก็ปัญหาหลักที่เกษตรกรพบเจอในการปลูกทุเรียนคืออะไรคะ
เราเข้ามาแจงได้ปะเนี่ย
ปัญหาลึก ปัญหาหลัก
ก็น่าจะเป็นหนอนที่ว่ามันใช่ต้นทุเรียนนะคะก็คือ
อ่า
อืม
ปัญหาอาจจะทำต้นทุเรียนตายอะค่ะ
แล้วก็มีแนวทางแก้ไขหรือการสนับสนุนจากหน่วยงานอะไรบ้างคะ
เอ่อ
มีจ่ายสารเคมี
อยากจะ การช่วยเหลือก็คือเราอันต้องช่วยโดยที่ต้องฉีดยาแล้วก็ดูแลให้ดีอะค่ะ
แล้วหน่วยงานช่วยเกษตรกรปะ
ประมาณนี้
มองไหม
นี้ยังไงมั่งแบบ
หน่วยงาน
ให้แบบไปเอาปุ๋ยหรือว่าแจกปุ๋ยอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ตอนนี้เกี่ยวกับทุเรียนนะคะก็คือยัง
ยังไม่มีอืม
ไม่มีแต่ก็คือย้ายเกษตรอยากให้สร้างเกษตรอำเภอเข้ามาดูแลตรงนี้ด้วยส่วนมากเขาจะเน้นไปเรื่องสวนยางมากกว่า
อืม
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็มีแผนการพัฒนาหรือข้อเสนอแนะอะไรบ้างเพื่อให้การปลูกทุเรียนเติบโตอย่างแบบ
เป็นรุ่นสู่รุ่นแล้วมันนี้
มันรุนต่อรุน
แนวทางโครงการพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะให้มีหน่วยงานเข้ามาอบรมเกี่ยวกับการดูแลทุเรียนแล้วก็วิธีการปลูกหรือไม่ก็อาจจะอยากให้เกษตร ทางการเกษตรหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนนะคะเข้ามาสนับสนุนโดยการอาจจะ
แนะน
แจกต้นทุเรียนให้เรามาลองปลูก
อื
ำ
ดู
ม
การเชื้อราการ
ค่ะแล้วก็วิธีการ ดู ว่าต้นทุเรียนนี้ติดเชื้อราแล้วรักษายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะเผื่อไม่ให้ต้นทุเรียนตายในระยะ3
อืม
ปี4 ปีประมาณนี้เพราะว่า
อืม
บางทีอะ มันจะมีช่วงเวลาสั้นระยะไม่ยาวไม่นานเหมือนว่าเราไม่ได้ดูแลหรือว่ารักษาค่ะทุเรียนมันก็จะเป็นโรคในระยะ4 ปีแล้วก็มันก็จะตาย
อืมค่ะ
ประมาณนี้
แล้วก็มองอนาคตในการปลูกทุเรียนในพื้นที่นี่แบบปันปือมั้งคะ
ในอนาคตมัน
แบบอนาคต
แบบเขาจะเปิด
นี่เป็นพันปรือ
มันนี่เป็นปันปือ
เขาจะปลูกเพิ่มหรือว่าเขาจะเอาออกอะไรแบบนี้
ในอนาคตน่ะน่าจะปลูกน่าจะมี ชาวบ้านปลูกเพิ่มแน่นอนนะคะเพราะว่าตอน
เพิ่มขึ้น
อืม
เนี้ยในระยะ 5 ปีนั้นก็คือมีคนที่เขาผ่อนยางเรามาปลูกทุเรียนแล้วก็ทุเรียนอ่ะก็คือในพื้นที่ตรงเนี้ยทุเรียนขึ้นสวยมาก
ราคามันจะดี อืม อืมค่ะ
เห็นเกือบทุกเจ้าเลยอะค่ะว่าทุเรียนอ่ะมันขึ้นสวยก็คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่จะปลูกสูงขึ้น
แล้วก็มีแนวคิดหรือข้อเสนอแนะอะไรบ้างเพื่อพัฒนาวงการทุเรียนในชุมชนค่ะ
ในชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เหมือนที่บอกอะค่ะอยากให้มีหน่วยงานเข้ามา
อืม ช่วย
ช่วยอีกหน่วยหนึงสนับสนุนในการปลูกทุเรียนเพราะว่าอนาคตนั้นก็คือ
สนับสนุน
น่าจะปลูกทุเรียนนี่ดีว่าปลูกยางแล้วค่ะเพราะว่ามันก็มีตลาดที่ รับ
เยอะ
อ่าค่ะ
ซื้อเยอะใช่
แล้วก็การปลูกทุเรียนเมื่อก่อนกับตอนนี้แตกต่างกันยังไงคะ
เมื่อก่อนกับตอนนี้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการ ดินที่ปลูกปุ๋ยที่ใช้แล้วก็การดูแล
มัน พัฒนามาใช่
อ่าใช่
แล้วก็มีแนวทางหรือข้อเสนอแนะยังไงเพื่อให้รักษาภูมิปัญญาให้ดังเดิมอยู่แบบนี้ตลอดค่ะ
แบบไม่ให้ทุเรียนมันไม่ได้หายมันดีขึ้นดีขึ้นแล้วนี่
ให้มันดีตลอดอะค่ะ
ก็
แต่การดูแลนี่ดูแลการเชื้อราการดูแล
ดูแลดี
ใช่ค่ะก็น่าจะต้อง
มันดีขึ้นการดูแลการตรงการเชื้อราตรงการไปเป็นการถูกของทุเรียน
แบบส่งต่อ
นั้นมันตัดจังหวัดกัน
ก็คือต้องดูแลให้ดีว่าเดิมก็คืออาจจะมีการ
ดูแล เป็น
ใส่ปุ๋ยแล้วก็อาจจะฉีดยาฉีดใบ
แนะน
ไม่ให้ใบมันล้น
ให้ปุ๋ยให้ได้ให้ปุ๋ยให้บำรุง การบำรุง
ค่ะแล้วก็ชุมชนมีการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนให้คนรุ่นใหม่หรือ ไหมคะ
แบบอันเนี้ยแบบว่าคนหนุนไหมแบบคนหนุนไหม
ำเขามีการแนะนำไหมเยาวชนรุ่นไหมแล้วนี่แบบ
แม่นรุ่นพวก
อบรมให้รู้จักการปลูกทุเรียนดูแลทุเรียนแล้วตอนนี้แบบนี้ไหน
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะคะยังไม่มีแต่อาจจะเป็น คนที่เขาปลูกก่อนหน้านี้ค่ะอาจจะมีเจ้า
มาบอกอะไรเนี่ย
เหมือนมาบอกมาถามอะค่ะว่าเออลุงทุเรียนปลูกแบบไหนคะหนา
อืม
ว่า
ทุเรียนปลูกแบบไหนก็มีการแนะนำกันตามบัตรด้วยกันนะคะ
ค่ะแล้วก็ มีความกังวลหรืออุปสรรคใดที่ทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทุเรียนอาจสูญเสียหรือหายไปไหมคะ
ก็น่าจะเหมือนเด็กรุ่นใหม่อะค่ะบางที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำ
อืมของการลงทุน
อ่า เขาไม่ใช่แล้วก็ปัจจัยนึงก็คือการลงทุนด้วยค่ะการลงทุนว่าเออเขาจะต้อง ลงทุนเท่าไหร่
คัดเลือกหรือคัดเกรดทุเรียนที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนพันธุ์มั้งคะ
ก็น่าจะดูจากโลของทุเรียนนะคะก็ดูว่าขนาดของโลลูกของทุเรียนว่า น้ำหนักเท่าเนี้ย อยู่เกรดไหนประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคครบแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่อยาก